วันนี้นะคะคุณตั้งใจที่จะออกมาทำเพจนะคะให้เป็นกลุ่ม Luxury ให้เป็นสินค้าราคาแพงนะคะการทำด้วยมือถืออาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปนะคะแล้วเราจะทำยังไงที่จะดูเป็นมืออาชีพมากที่สุดนะคะอันที่หนึ่งค่ะทักษะการพูดการคุยอันนี้สำคัญมากๆนะคะ อันที่สองภาพลักษณ์การส่งต่อนะคะอันที่สามคำพูดจังหวะการคุยน้ำเสียงนะคะอันนี้มีความสำคัญมากเป็นไปไม่ได้ว่าถ้าคุณนะคะจะขายสินค้า Luxury แต่คุณพูดกูมึงหรือคุณพูดคำหยาบหรือว่าคำสบถต่างๆออกมาแล้วคุณจะสามารถนะคะได้ใจกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการผู้บริหารระดับสูงหรือว่าองค์กรที่เขาอยู่ในระดับใหญ่ๆนะคะการตั้งชื่อเพจชื่อเพจนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งออกไปนะคะผู้คนจะสรุปและก็ตัดสินให้ว่าคุณนะคะเป็นสินค้าราคาระดับไหนนะคะราคาถูกราคากลางๆหรือกลุ่ม Luxury Premium นะคะถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นคนที่ตั้งใจนะคะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในออฟไลน์อยู่แล้วแล้วอยากออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยากทำเพจอยากทำออนไลน์ให้มีชื่อเสียงนะคะความละเอียดความสวยงามความปราณีตนะคะมีความสำคัญมากๆนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้คนนะคะประทับใจก็คือสาระความรู้คอนเทนต์ดีๆเหล่านี้นะคะมีความสำคัญมากที่สุดเลยถ้าวันนี้คุณมีทีมงานคุณมีความพร้อมในเรื่องของศักยภาพนะคะทำให้ดีทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งลบว่าวันนี้ทำไปแล้วอีกห้าเดือนวันนี้คุณเติบโตขึ้นแล้วมันจะดีหรือว่าถ้าวันนี้คุณบอกว่าจะขายสินค้าราคาหลักหมื่นแล้วคุณยังใช้มือถือเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสามารถปิดยอดขายได้นอกจากคุณมีชื่อเสียงด้านนั้นจริงๆค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะคุณบอกว่าโอเคตั้งใจจะทำ YouTube จะทำอาหารหรือว่าถ่ายง่ายๆไปก่อนนะคะกล้องดีๆสมัยนี้มีเยอะนะคะหรือการไลฟ์เนี่ยก็ยังยังอลุ่มอล่วยใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเทียบมือถือกับ โอ บี เอส อันไหนดีกว่า โอ บี เอส ดีกว่าแน่นอนค่ะไม่มีความเป็นมืออาชีพอันไหนนะคะที่ดูง่ายๆแล้วดูมืออาชีพเท่ากับความใส่ใจความละเอียดถ้างั้นคนคงไม่ลงทุนไปซื้อกล้องราคาสูงหรือว่าสตูดิโอที่ดูมีมูลค่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นอยากเริ่มต้นทำอะไรดีๆมีระเบียบมีวินัยแล้วก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะทำแบรนด์ของคุณออกมาให้พรีเมียมไปเลยแล้วคุณจะเห็นว่ามันดีจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ